ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านมาอร่อยกันที่ร้านข้าวมันไก่เฟิงไฉนั่นเองนะฮะร้านนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ในปั๊มเชลครับถนนกาญจนาภิเษกครับเปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่หกโมงครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นเลยเริ่มต้นจากเจ้าของร้านครับชอบทานข้าวมันไก่ฝีมือคุณแม่มากๆเลยครับจึงอยากจะส่งต่อความอร่อยอันเนี้ยให้กับคนอื่นได้ลิ้มลองกันจึงได้เกิดมาเป็นร้านนี้ขึ้นมานั่นเองนะและเมนูอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ก็ต้องยกให้กับเมนูนี้เลยครับข้าวมันไก่สิงคโปร์นั่นเองฮะเขามีทั้งไก่ต้มนะครับแล้วก็เป็นไก่ทอดนะฮะก็มีน้ำจิ้มสองแบบด้วยกันนะฮะมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวกับน้ำจิ้มที่เป็นสูตรของสิงคโปร์นั่นเองนี่ครับเป็นข้าวมันไก่ต้มนะฮะสูตรสิงคโปร์นี่ อืมตัวไก่เนี่ยจะมีความหนาอุ้มน้ำและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือซอสน้ำมันงาที่มาเพิ่มความหอมที่เป็นสูตรของทางร้านเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนี่ครับแล้วก็ยังมีนี่ฮะข้าวมันไก่ทอดแล้วสูตรสิงคโปร์เหมือนกันนะฮะ อืมทอดมาได้ดีครับใช้แป้งที่คุณภาพดีนะทานเข้าไปแล้วก็มีรสชาติแล้วก็อร่อยเข้าตัวเนื้อไก่ได้ดีและที่นี่ครับหลังจากที่ร้านนี้เนี่ยเขามีเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวมันไก่มาแล้วหลังจากนั้นครับเขาก็เพิ่มเติมอาหารมาอีกมากมายนะอย่างที่เติมเข้ามานี่เลยครับข้าวขาหมูนั่นเองนะครับสูตรต้นตำรับของตระกูลเลยนะฮะมีทั้งเครื่องเทศไม่ต่ำกว่าสิบสามชนิดนั่นเองนะฮะ อืม ดีเนื้อเนี่ยต้มมาเนี่ยกำลังดีเลยนะท่านผู้ชมดูสิแล้วก็ตัวหนังเองเนี่ยมันไม่เยอะเกินไปแล้วก็ปิดท้ายเมนูวันนี้ครับโจ๊กนั่นเองเป็นเมนูน้องใหม่ของทางร้านครับแต่เป็นสูตรโบราณครับฉบับคุณทวดนะฮะ อืม ตัวโจ๊กเนี่ยจะมีความเนียนแล้วก็เครื่องในทำมาได้ดีนะครับไม่มีกลิ่นเลยและที่ร้านเฟิงไฉแห่งนี้นะครับก็นอกจากข้าวมันไก่จริงๆแล้วยังมีอีกหลายเมนูนะถ้าใครสนใจนะฮะอยากมาลิ้มลองความอร่อยก็สามารถเดินทางมาได้เลยนะครับตั้งอยู่ที่ปั๊มเชลถนนกาญจนาและมีอีกหนึ่งสาขากำลังจะเปิดใหม่ครับวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับหลังสมาคมปากใต้ครับเส้นกาญจนาภิเษกเหมือนกันนะฮะอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับวันนี้ก็ต้องปิดท้ายด้วยนี่เลยครับชาแบล็คทีซีลอนนมจากชาตรามือนั่นเองครับ อืม โอ้โหอร่อยจริงๆนะฮะและนี่ครับคือผลิตภัณฑ์ชาแบล็คทีครับสูตรพิเศษที่ตั้งใจคัดสรรพันธุ์ชาอย่างดีเลยนะฮะผลิตด้วยกรรมวิธีสุดพิถีพิถันครับจนได้ชาดำครับที่มีความหอมอร่อยเหมาะสำหรับชงเมนูชานมแบบซีลอนครับหรือชาดำเนี่ยก็ดีเช่นกันสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นครับหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า หนึ่ง ร้อยเก้าสิบ สาขาทั่วประเทศไทยครับ Shopee Lazada search ว่าชาตรามือครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับแอดชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original แล้วก็สูตรขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House underscore official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ พูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House ครับ TikTok search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ